โอ้ยมันตัวน้อยแม่
สบายดีปะลุงสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
ตายตัวหนึ่ง
สบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงพบกันคือเก่าปะลุงกับซ่องบ่าวขวัญ บ้านนาปะลุงเอ้ย
เป็นได้ค่ะ
โอ้ยป่าบ่ถึงโลกตัวน่าอาจสิได้ตัวน่ะเป้าตัวน่ะแม่เอาไปถิ่มน่ะตัวน้อย
ปาดเด็กน้อย มากับน้องมวยปะลุง
เอาเฮ็ดจ้ะ
เพื่อนกับไกลกันเนาะปะลุงเอ้ยอยู่ใกล้ๆนี่ละ
คนละภาคหัว
สำบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่าวขวัญก็มาสนับสนุนปลากิโลหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
จานขีดปะลุง กิโลนึง
ว่าเป็นอายอันนี้
บ้าบ่อายเด้อเฮ้ยตั้งว่ากิโลหนึ่งก็แม่นธรรมดาได้
ว่ายสนับสนุนมันลงถ่ายมันโลหนึ่ง
ว่าชื่อกินนะครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ได้
สังเกตเบิ่งเด็กหน่อยปะลูก
กะผู้ค้าก็สิตักให้
ตื่นเต้นบ่เคยเห็นเลย
โอ้ โอ้ยน้องแคนอย่าเจ้าน้องเดือนเจ้าจะเฮ็ดน้องเดือน
ชักเป็นอะไร
เอาอ่ะมาใส่
อย่าพากันเฮ็ดอย่าอย่าแคนแคนแคน
จะในตกลงอะไร
อย่าดื้อลูก
ตะแคนเอ้ยตะแคนเอ้ยอย่าพากันจองปลาเด้อ
แคน อย่าพากระจอง เดี๋ยวปานมันอันนั้นได้มันตายได้มันเมื่อกี้มันตายตัวหนึ่งไอ้เอ้ย
อืมตายบ่เฮ้ย
เออมันตายตัวหนึ่งเมื่อกี้ฮะ
กี้นี่
เด่นนี่
ตัวใหญ่เติบ
โอ้
แบบว่ามันเหงาเนาะ
ลูกโล
มันหอด
โอ้ยังบ่ทันตายเฮ้ยยังยังยังดิ้นเดือดๆอยู่
ยังบ่
สุดท้ายหากันย่าของกี้นี่
ตัวไหนเหรอ
บ่ทันหอดโล
โอ้ตัวตัวหน่อยดิ
ที่คือว่าเขาเห็นตัวหน่อยทางนึง
แม่นป้านี่มันมักสะอาดแบบว่ามันนั่น น้องเดือน
ใส่น้อตัวหน่อยของอี
หรือว่า
เจ้าอย่าดื้อเด้อน้องเดือนเด้อ
บ่บ่เก่าก็เบิ่งมันมันมันขุนน่ะ
หรือว่าปูนมันใหม่แล้วมันอันนี้
ตัวเนี้ยข่อยเอาบางไดเจ้าว่าตัวน้อยแท้เจ้า
อ่าพอดีเผา
อืม
ว่าได้ เข้าสั่น
มีตัวหน่อยตัวเดียวนี่ละ อันนั้นก็มีแต่ตัวเยอะๆ
ตัวใหญ่ๆปะลุง
มันอยากขุนเลยนะมันปลาลาย
ปลาจากโลกอ้ายเบิดนี่อ้าย
โล
บ่แม่นตายหรือบ่สัตว์ตัวนั้นคือขาวอยู่ฮะ
นั่น
โลสี่ขีดฮะ
โลสิขีดเออไหลโลดอ้ายเออเอาเลย
เอาเลยเนาะ อืม
เมื่อกี้นี่โลสามบัดนี้โลสี่แล้ว
เออโลสี่ เป็นอะไรบุกขีดแตก
นั่นน่ะเอาตักขึ้นมาเบิ่งดูเขาว่าตายน่ะผู้อันนั้นขาวๆดูหลุมนั่น
ไป อยู่นี่บ่
อือ
โอ้ยอันนั้นเฮ้ยหินอันนั้น
เออบ่
เออ นี่
อันอันอันเบ่งออกแล้วเบ่งเขาลูกน้ำ
อีหยังเป่งน้ำเป่งน้ำไหม
เบ่งน้ำน้ำเบ่งเขาน้ำ
เด็กน้อยก็สิหลายปะลุงเอ้ยตื่นเต้น
โลสี่ขีดขีดหนึ่งเก้าบาทนั่งไหลโด
เออไล่เบิ่งด้วย
ขีดหนึ่งเก้าบาทมันมีสี่ขีดบาทเนี่ยแต่ว่าโลหนึ่งนะมันเป้า ไอ้ โลหนึ่งนะมันก็เก้าสิบบาทไปแล้ว เก้าสี่บาทมานี่ สิบหกบ่สี่ขีด
ท
สี่ขีด ขีดหนึ่งเก้าบาท
ำแม่น
ไหลผมดูนะ
แต่สามสิบหก
สามสิบหกบ่
แม่นสามสิบหกบาท
เท่ากับสามสิบหกใส่กันกับเก้าสิบ ร้อยเก้าหกบาท
ร้อยเศร้าหก แม่น
มา โอ้ยตายเพราะตัวนี้นะ
รวมเบิดกัน ร้อยเศร้าหกบาทปะลุงเอ้ย
มันน่ะ
เอาลงมึงดูอ้าย มีแต่เงิน
นั่นงามงาม
มันไปลอยช่องใบนะ
เออให้อ้ายเบิด
มันบ่มีเงินบาท
มาลอยให้เราทอนมา
มีแต่ซองร้อย
สองร้อย ร้อยเศร้า
ร้อยสิบหกบาท
ร้อยเศร้าหกบาทเนาะ
แม่น
อีแม่มีเงินเงิน ร้อยเศร้าหกบาทไปแล้วอาเสียสิไปทอนตำลังนะครับ
เออโอเคอ้ายโอเค
เพราะว่าเงินอยู่น้ำเขา
เออเออเออ
อืมอืมโอเคผมขอบใจและสนับสนุนขอบพระคุณหลายๆ
เออ
เอฟ ซี บ่าวไอ้ควันผู้เขามาเบิ่งมาส้ม
บ่าวขวัญบ้านนาเนาะ
ผู้ขาพ่อแม่พี่น้องผู้ใดมี
เลย
มาอุดหนุน
หยังกะ ติดต่อมาได้เด้อเป็น งานเป็นการหรือเป็นขึ้นเฮือนใหม่ขึ้นเฮือนดอง
อยากขึ้นเฮือนใหม่หรือว่าเฮือนดองหรือว่าเฮือนดีเนาะได้เบิด
เออ ผูกคอต่อแขนได้เบิดจานขิดอยู่บ้านน้ำมง
จานคิดบรรณมุงปะลุงเอ้ย
โดยร่วมกันกับไอ้ร้านเทาเต้ย
เอาหน้ามาปะนางปะเป่งเอาหน้า
ติดต่อเพิ่นได้ปะลุง
การติดต่อได้ก็เว้าเบิ่งทั้งเบอร์โทร เบอร์โทรอีแม่
มาโทษอีแม่
เออ
ศูนย์สามศูนย์เก้าหกสองเก้าศูนย์หกเบอร์โทรก็ได้
เออ โดยก็ติดต่อมาเบิ่ง
ศูนย์สามศูนย์บ่
แม่นศูนย์สามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์
แล้วก็หยังอีก
ศูนย์สามศูนย์เก้าหกหก
เก้าหกหก
เก้าหกหกสองเก้าศูนย์หก
สองเก้าศูนย์หก โดย
แม่น
เบอร์ตั้งโต๊ะเนาะ
โดยโดย
เข้าไปเบิ่งไปชมกันได้ปะลุงเอ้ย
ติดต่อมา
หรือว่าอยากติดต่ออยากได้หยังก็สั่งน้ำเพิ่นได้
โดยอยากได้มากคันว่า สิบเศร้าโลขึ้นเมื่อปกขาก็สิได้เอาไปขายเอาไปส่งให้ อืมกาเว้ากันอีกเทื่อนึงว่าค่าน้ำมันน้ำมันคันมันไกลหั่นนะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น ถ้าแถบใกล้นี่เพิ่นว่าส่งส่งพี่ปะลุงเอ้ย
คันแถบใกล้นี่กะคันแถบใกล้ๆกะเออแถวสิที่สิว่าเมื่อนี่กะคันมันบ่นะ
แถวสีสว่างนามุงบ่แถวหนองแต้เนาะ
เอ
เฮาก็
ถ้ามัน
อ
ส่งให้
ไกลก็คิด
อย่า
โลกิโล
คิด
มันแล้ว
ละเก้าสิบ
ค่าน้ำมันหั้นแหละ
มันขึ้นเฮือน
ไปฟรี
แม่น
โดยโดยโดย
มันขึ้นไปแต่เบิ่งเฮือนให้กู
ถ้าว่าต่างประเทศได้บ่นี่ติดต่อบ่าวขวัญได้เลยปะลุง
โอเค โดยโดย
ถ้าทางต่างประเทศบ่
แม่นถ้าอยากสนับสนุนน่ะนะหรือว่าอยากเลี้ยงพวกเฮาว่าฉัน
เออทั้งต่างประเทศทางใดก็ได้สนับสนุนผู้ค้า
น้องมวยก็ได้ <laughs> ได้แหละปะลุงเฮาก็ได้ปลาไปที่ว่าใช้น้องมวยปลา นี่แหละอาหารกินแรงเฮา
เออเพิ่นก็ได้อาหารกินแรง
พวกพวกว่าสิย่างใกล้ผู้ใกล้ผู้
จักโลอ่ะ
ฮะ
ว่ามีแต่ไข่ปะลุงแล้วคิดว่ามีปลานี่คิดสอด
นี่ได้อยู่ประมาณ บ่ฮอดร้อยให้ตอนนี้
สมมติว่ามีออเดอร์สั่งกันมาร้อยโลสิไหวบ่
ได้ได้เออสองร้อยก็เฮารับได้
แล้วสิขึ้นไปเอานะบ่
หากขออย่างเดียวให้ให้บอกล่วงหน้าเฮ้ย
เนอะ
เออให้บอกล่วงหน้า
คันด่วนเราบ่ได้
<coughs> คันด่วนน่ะบ่ได้เพราะว่าเฮาเอามาแค่นี้กระตุ้นไว้ก่อน คันละสองร้อยหรือว่าสองร้อย สามร้อยหรือว่า ไอ้สามร้อย สี่ร้อยอิหยังก็ให้ให้เว้าล่วงหน้าประมาณมื้อแบบนี้นะมื้อสองมื้อแบบนี้ เฮาจังสิรู้จักเฮาสิสิสั่งเขาเจ้าหั้นนะเพราะว่าเขาเจ้ากับเฮาก็สั่งไปมันเขาเจ้าก็สิสั่งมาให้เฮาแบบจำกัดหั้นนะพ่อแม่เนาะ
อืม
อืมเพิ่นก็บ่ได้เอามาเผื่อเฮา
อืม
ไปเมื่อลูก
เพิ่นเฮ็ดอย่างจบดีเลยปะลุงเอ้ย
โดยโดย ยังทางบ่ทันเฮ็ดอันเบอร์อันว่าสิไปพิมพ์เป็นพวกไอ้เบอร์โทรเป็นเออ
อันเบอร์โทรตั้ง แบบเบอร์โทรอันติดไว้เนาะ
เออแจกการ์ดแจกอันนั้นเลยแจกอันนั้นเลยนะ
ติดประกาศเด้
อืม นั่น
อันนี้คือสิ่งสิ่งช่วยหายใจบ่
แม่นเฮาต้องใส่ตัวนี้ถ้าบ่ใส่ตัวนี้นี่ปลาเฮาคือสิ
กูเอาออกว่าทางนั้นน่ะ
คือเออบ่รอด
อันนี้คือออกซิเจนปะลุงเอ้ย
เอาออกเด้อน่ะไปไปเอาไม้ทิ่ม แก๊สอ่ะ
เบิ่งให้เรา
เวลาไปอยู่ระวังแน่นอนเด็กหน่อยไปถิ่มเกลือถิ่มย่างใส่มันขนาดนะ
อืมนี่แท้อยากทางนะ เอาไม้มาถังมัน
ต้องเสี่ยงเลย
อืมอืมแต่ว่าบ่คอยไปทางใดผู้ขาก็
เฮ็ดอันนี้ปะลุงเอ้ย
ขาว่าย่ามกลางเว้นก็
ยานเขาหุบเกลือหุบหมักผิกลงแล้ว
บ่ได้คอยไปทางใดเออ
อืม
เด็กเด็กน้อยเพิ่นมาเล่นมาหยังหั้นแหละ
ยันเด็กน้อย เล่นก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ใกล้ดอกลูกหลานผู้ขาน่ะพ่อพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่
แม่น
ผู้อื่นน่ะบ่มีดอก
ผู้สำคัญ ผู้สำคัญเล่นบ่คือหมู่
เล็กน้อยหั่นแหละญาติแต่เล็กน้อย
อืม
รวมเบิดนี่จักโลอ้ายน้ำอ่างนี่
มันบ่มี
ตอนนี้บ่
อืม
ตอนนี้ก็เฮาขายไปแล้วไอ้ ซาว ซาวสี่ซาวห้าโล ขายไปแล้วเอ้ยขายไปแล้วสิบห้าโล
เพิ่นขายสิบห้าโลแล้วเพิ่น
เอามาร้อยโล
อืมเหลืออยู่ประมาณแปดสิบห้าโล
แม่นประมาณนี้
แปดสิบห้า แปดสิบสี่ แปดสิบห้าเนาะเพราะว่า
เออเออแต่มื้ออื่นเฮาก็สิได้เอาไปอีกแต่เช้า
ไปขายแต่ดึกๆว่านี่
ไปขายว่า ว่าสิลุกแต่ตีสองพุ่นแหล้ว
ไปขายอยู่แถวตลาดหรือว่าไปขาย
ไปขายตลาดแน่
ตลาดนัดนี่บ่หรือ
เออตลาดนัด อยู่ทางบ้านใน หยัง บ้าน บ่ ทางหนองบัวบ้านหยังน้อ
มันยุ่ง
เออบ้านนายุง
เออเพิ่นไปบ้านนายูงพู้นเนาะ
โดยโดยไปแต่เช้า
แบบมีตลาดตลาดนัดไปใช้กับไปว่างขาย
เพื่อไปฮอดนี่บ่แม่นแจ้งแจ้งบ่
เพื่อไปฮอดกะแจ้กะผู้ที่เฮาเตรียมเครื่องเตรียมของหั้นนะเตรียมเครื่องทางพี่บัดเฮาลงเฮาก็เตรียมเครื่องเตรียมของทางพุทธก็ผู้ดีงามผู้ดีคนมา
อืม อ่า เพราะเพิ่นเคยไปเคยมามันละเอียดเนาะ
โดย
เฮาผู้บ่เคยไปเคยมานี่ <laughs> มึนตึ๊บ
อืม
บางคนนี่ตื่นเจ็ดโมงบ่ทันได้นอนปะลุง
โดยโดยไปติดต่อก็ได้คันว่าแถวนั้นมันใกล้เนาะอันเบิ่งในคลิปบ่าวขวัญหรือว่า ได้เบิ่งในคลิปในหยังก็
หรือว่าอยากอุดหนุนเพิ่นเนาะก็อุดหนุนมาได้ปะลุงเอ้ย
โดย ผู้ผู้อันนั้นก็ไปอุดหนุนผู้ค้าขายโลละเก้าสิบบาท
เพิ่น โลหนึ่งเก้าสิบบาทเพราะว่าเพิ่นก็เริ่มเริ่มเฮ็ดเริ่มสร้างมาปะลุง
บ่ได้แพง พระเจ้านั่นโลละร้อย
เริ่มขายปลามานี่ประมาณ สองสาม วันเนาะ สามสี่ วันเนาะ
แม่นสามสิบวัน
แต่ก่อนก็ร้านเพิ่นขาย บัดนี้หลังจากที่ร้านเพิ่น แบบว่าเมียคลอดลูกเนาะ
โดยโดย
แล้วก็บ่มีไผมาช่วยมาหยังก็เอา
อ่าเฮาก็กินกำไรเหม็นๆนะนะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า
ระบ่าวมา แม่น
เฮาก็บ่จักว่าปืนก็สิขายจั่งใดเฮาก็บ่จักแต่เฮาก็อยากลองเบิ่งหั้นนะ
ลองทด
โดยเพราะว่าเฮาอยู่ซื่อๆก็ดีกว่าเฮาอยู่ซื่อๆหั้นนะ
ทดสอบเบิ่งเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใด นี่แหละปลาเพิ่นกับปลาลุงเอ้ย ยังสดๆใหม่ๆ น้ำมันร้อนบ่เอ้ย อืมสะพอมันจังตาย ว่าฮอดนี้มันก็สมมาพระควรแล้วปะลุงเฮาก็สิได้ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันแหละบาดนี้
โดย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 
ป่านนี้ยายกับพ่อใหญ่เพิ่นท่าแล้วผู้จักเพิ่นไปหาผักมาไว้เรียบร้อยแล้ว
โดยโดยโดย ก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้ง ผู้เบิ่งผู้ชมเนาะไอ้ก็
แม่น
มาคำนี้ก็คำมีคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องโดยสบายดี
สบายดีปะลุงสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลปะลุงเอ้ยฝาก กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาปะลุงเอ้ยจะได้กับพ่อกันโอกาสหน้าสบายดี